กีฬาสร้างคน ก้าวราชมงคลสร้างสัมพันธ์ ก้าวทัน เอ อี ซี กีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเอ็ด พระนครเกม เป็นการแข่งขันกีฬาที่เชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่งทั่วประเทศไทย โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบเอ็ด และใช้ชื่อว่าพระนครเกม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต และก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความสุขให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่งค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้จัดเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาอย่างยิ่งใหญ่ ขณะนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนาม เรื่องของการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ สำหรับในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่เราจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มหาวิทยาลัยจะได้ประชาสัมพันธ์การจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติให้เป็นที่รู้จักในประชาคมมากยิ่งขึ้น โดยเราใช้คำขวัญในการจัดงานครั้งนี้ว่า กีฬาสร้างคน ก้าวราชมงคลสร้างสัมพันธ์ ก้าวทัน เอ อี ซี จะมีพิธีเปิดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ และพิธีปิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ศกนี้ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
กีฬาชาวมทรโอละนอตะลึงตรึงใจ เก้าสี่เก้าม
สัญลักษณ์ประจำการแข่งขันครั้งนี้ มีแนวความคิดในการออกแบบตราสัญลักษณ์มาจากรูปจั่ว อันเป็นส่วนประกอบของบ้าน ซึ่งอุดมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น โดยใช้องค์ประกอบในการสื่อความหมาย บอกความเป็นไทยในเชิงสัญลักษณ์ของที่อยู่อาศัย เลือกใช้เส้นสีทั้ง เก้า สี ซึ่งเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง คือ สีน้ำเงิน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สีเขียว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สีแดงเลือดนก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สีน้ำเงินเทอร์ควอยซ์ น้ำเงินทะเล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สีทอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ สีน้ำตาลทอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สีเหลือง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สีแสด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และสีม่วง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอแนะนำ พี่ฉลอง น้องขวัญ มาสคอตประจำการแข่งขันกีฬา ที่มีแนวความคิดมาจากดอกบัวฉลองขวัญ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ดอกบัวสีม่วงที่มีความสวยงาม และมีความแข็งของกลีบดอก อันเสมือนความเข้มแข็ง ทรงพลัง และมีความสง่างามของนักกีฬาจากทั้งเก้าราชมงคล สำหรับการแข่งขันกีฬา จากทัพนักกีฬาจากทั้งเก้าราชมงคลทั้งประเทศ กว่า สองพัน คนประกอบไปด้วย สิบเจ็ด กีฬาและ หนึ่ง ประเภทการแข่งขัน ได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด กรีฑา ครอสเวิร์ด เซปักตะกร้อ ตะกร้อลอดห่วง เทนนิส เปตอง มวยสากล ลีลาศ ว่ายน้ำ หมากกระดาน รวมทั้งการสร้างสีสันด้วยการประกวดเชียร์ลีดเดอร์ แล้วพบกันในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต กีฬาสร้างคน ก้าวราชมงคลสร้างสัมพันธ์ ก้าวทัน เอ อี ซี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ
ทัน เอ อี ซี สามัคคีในพระนครเกม